รักษาเอกชนดีหรือรัฐบาลดีนะฮะนี่เป็นคำถามที่มักจะถามกันมาบ่อยนะครับอยากได้หมอเก่งๆนะฮะไม่รู้รัฐบาลเนี่ยจะรักษาได้หรือเปล่ายาของรัฐบาลไม่รู้จะดีหรือเปล่า วันนี้เรามาลองดูกันว่าจริงๆแล้วรักษารัฐบาลกับเอกชนมันต่างกัน มากไหมครับนะฮะ ในแง่ของหมอในแง่ของเครื่องมือนะในแง่ของยานะฮะและในวิสัยทัศน์ผมเองเนี่ย ผมมีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะฮะ สวัสดีครับหมอวินัยนะครับ วันศุกร์หมอชวนคุยนะฮะก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมมองว่า น่าจะเป็นคำถามนะฮะ ที่ติดใจหลายๆคนโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่มีโรคนะฮะและกำลังมองหา ที่ที่ต้องการจะรักษาอยู่นะฮะ คำถามที่มักจะถามตนเองเสมอนะหรือในครอบครัวมักจะคุยกันก็คือไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนดีกว่านะฮะหรือบางคนก็บอกไปรักษารัฐบาลแหละดีแล้ว คำตอบมันอยู่ที่อะไรล่ะอันนี้เป็น มุมมองของผมนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าถ้าหมอที่เข้ามาฟังเองก็คง ไม่ค้านนะฮะก็คงเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดนะฮะเพราะว่า ผมเองก็อายุประมาณนี้แล้วนะทำงานในวงการมาค่อนข้างพอสมควรนะฮะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยฮะนะฮะก่อนอื่นนะฮะผมขอย้ำก่อนว่าผมไม่ได้ต้องการจะเปรียบเทียบว่าเอกชน หรือรัฐบาลอันไหนดีกว่านะฮะแต่เจตนาผมคือทำให้เราเห็นภาพ เราจะได้ตัดสินใจในการรักษาถูกเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินกับสิ่งที่เรา คิดเอง นะฮะหรือวาดภาพเองนะฮะลองมาฟังมุมมองของหมอดูสิครับว่าเขาว่ายังไง ปัญหาที่ผมสังเกตก็คือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยฮะหรือเราต่างจังหวัดคนไทยเราเนี่ยที่มีปัญหาทางการเงินนะฮะ มักจะ หมดเงินไปกับความเชื่ออะไรบางอย่างนะฮะขายบ้านขายที่ดินขายทรัพย์สิน บางกรณีเนี่ยไปกู้ กู้เงินนะฮะ เพื่อที่จะมารักษานะฮะกับโรงพยาบาลเอกชนนะทั้งๆที่เขาเดิมทีรักษาที่รัฐบาลอยู่แล้วนะฮะ เขาเพราะเขามีความเชื่ออะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่ามันทำให้เพิ่มภาระในชีวิตเขาโดยที่ไม่จำเป็น ถ้าเขาไม่เข้าใจนะฮะ ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรหรือหลายคนที่มีปัญหาทางการเงิน แต่ดันมาเป็นโรคหรือมาป่วยเนี่ย ใจเย็นๆอย่าเพิ่งขายบ้านขายที่ดินเพื่อมารักษาโรงพยาบาลที่แพงๆฟังให้จบก่อนอันที่หนึ่งโรงพยาบาลรัฐบาลกับโรงพยาบาลเอกชน เราทำงานบนพื้นฐานมาตรฐานใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะฮะทุกๆโรคนะฮะจะมีมาตรฐานของมัน นะฮะซึ่งมาตรฐานนี้กำหนดโดยสมาคมนะไม่ว่าจะเป็น โรคทางด้านปอดโรคทางด้านมะเร็งโรคทางเดินหายใจนะฮะโรคทางเดินอาหารอย่างเงี้ยครับ แต่ละโรคเนี่ยก็จะมีมาตรฐานในการวินิจฉัยในการรักษาซึ่งหมอทุกคนเนี่ย ทำตามนะฮะอยู่แล้วนะฮะ อาจจะมีต่างกันบ้างไม่ได้เป็นเส้นตรง แล้วแต่กรณีแล้วแต่เคสแต่ทิศทางมันจะไปในทางเดียวกัน ดังนั้นสมมุติว่าเราเป็นมะเร็งปอดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับบอกเอ๊ะมารักษาเอกชนดีไหมหรือรักษารัฐบาลดี มะเร็งปอดก็จะมีเหมือนกับมีคู่มือใช้อย่างนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ฟังว่ามีคู่มือซึ่งเป็นมาตรฐาน คู่มือนี้ก็จะมีการปรับปรุงทุกปีหรือทุกๆสองปีแล้วแต่ว่าคู่มีข้อมูลออกมามากแค่ไหนนะครับ แพทย์ทั่วโลกทั้งประเทศก็จะใช้คู่มือนั้นเป็นบรรทัดฐาน นะฮะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาลก็จะอิงตามคู่มือนี้หรือมาตรฐานนี้ นะครับ ดังนั้นอยากให้หนึ่งสบายใจได้ว่าการรักษารักษาบนมาตรฐาน เดียวกันอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยแต่ละเคสที่ต่างกันเล็กน้อยแต่ทิศทางเหมือนกัน นะฮะอ่ะอันที่สอง หมออ่าอันนี้ก็เป็นประเด็นนะฮะหมอรัฐบาลกับหมอเอกชนเนี่ยต่างกันยังไง ส่วนตัวนะครับผมเองก็เคยอยู่รัฐบาลมานะครับ อ่ะผมขอพูดอย่างนี้ฮะหมอรัฐบาลก่อนเลยนะครับเพราะผมเชื่อว่าคนทุกคนที่เข้ามาฟังเนี่ยก็คือคงอาจจะไม่แฮปปี้หรือไม่พอใจกับกับการได้รับการบริการที่รัฐบาลนะเลยเข้ามาทำการบ้านดูอ่ะมาดูหมอรัฐบาล ส่วนตัวผมนะฮะเป็นหมอที่เก่ง สองเขา เขาสัมผัสกับผู้ป่วยปริมาณเยอะเราเรียกวอลลุ่มนะฮะเขาทำงานกับผู้ป่วยปริมาณมากงั้นเขาเจอเคสทุกๆวันเจอเยอะเคสหลากหลายก็เยอะ นะครับ สามหมอในรัฐบาลเนี่ยเขา hand on hand on หมายถึงว่า วันหนึ่งเขาอาจจะส่องกล้องหรือผ่าตัดวันหนึ่งตั้ง ห้าหก เคสนั้น เหมือนช่างอะครับเช่นช่างเปลี่ยนล้อทุกวันถ้าช่างท่านหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนล้อวันละสิบ สิบล้อเนี่ยโอ้แปลว่าฝีมือน่าจะดีเพราะคล่องแล้วเราเรียก hand on นะครับดังนั้นหมอรัฐบาลเนี่ยค่อนข้าง hand on คือทำเยอะ ปริมาณเคสเยอะก็ทำเยอะดังนั้นมือเขาจะคล่องมากนะฮะ มาตรฐานถามว่าหมอรัฐบาลในแง่ความรู้ ผมว่าไม่น้อยกันเลยครับ เผลอๆเก่งกว่าหมอเอกชนด้วยซ้ำในบางกรณีและในบางราย เพราะว่า ถ้าโดยเฉพาะเป็นโรงเรียนแพทย์เนี่ยก็จะมีกระบวนการที่ผลักดันให้มีการเรียนรู้พัฒนาและวิจัยอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเอกชนก็มีนะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่มี มีครับ หมอเอกชนก็เก่ง เอกชนก็ต้องถูกบังคับในการพัฒนาตนเอง อบรม นะฮะ เพิ่มพูนทักษะอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นไม่ได้ต่างกันมากเลยครับ อ่ะ สี่ ต่างกันที่ที่ผมมองนะครับ เวลา เวลาเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยวอลลุ่มเคสเยอะ ปริมาณคนไข้หนาแน่นนะฮะ หมอคงมีเวลาให้เราไม่มาก ดังนั้นตรงนี้แหละฮะ ที่มักจะมีปัญหาคือคนไข้แทบจะไม่ได้พูดอะไร หรือแทบจะไม่ได้ถามอะไรมาก คุณหมอก็ จบแล้ว คนต่อไปแล้ว เพราะว่ารออีกตั้ง ห้าสิบหกสิบ ราย บางที่นี่เป็นร้อยรายเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะทำให้คนไข้เนี่ยคาใจนะฮะ หรือ มีการรักษาตรงนี้ไปแล้วรู้สึกไม่ได้ผลอยากจะคุยกับหมอ แต่ก็ไม่ได้คุยนะ ก็เลยรู้สึกว่า มันไม่มีเวลากับหมอเลย มันไม่ได้เข้าถึงซึ่งกันและกัน ซึ่งอันนี้เป็นข้อจำกัด ซึ่ง ผมว่าหมอทุกคนก็รับทราบดีนะครับ ซึ่งบางทีเขาทำอะไรไม่ได้จริงๆนะฮะ เพราะว่าผู้มาขอรับการบริการมันเยอะ มันล้น แต่ผู้ให้บริการมันน้อย สัดส่วนเนี่ย โอ้ ที่เทียบกันเนี่ย โอ้ หนึ่งต่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วแต่ที่นะฮะ หนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อห้าสิบ อย่างเงี้ย อ่ะ มาดูหมอเอกชน หมอเอกชนก็ทำงานบนบรรทัดฐานเดียวกัน ต้องบังคับในการพัฒนาตนเองตลอดเวลานะฮะ ถามว่า hands on มีเคสปริมาณมากไหม ก็ขึ้นอยู่กับหมอแต่ละท่านนะฮะ เพราะหมอเอกชนบางคนที่ดังๆ คนไข้เยอะ เขาก็ทำอยู่ตลอดเวลาเลยครับ อย่างยก ยกตัวอย่างเช่นหมอที่ผ่าเข่าอย่างเงี้ย ที่ฝีมือดีๆ มาเอกชน คนไข้ก็ตามมาเยอะนะครับ เขาก็ผ่าวันหนึ่ง ผมว่า ห้าหก รายเลยนะครับ ดังนั้น hand on แต่ละคนก็ แล้วแต่ว่าที่เอกชนเขามีเคสเยอะไหมนะฮะ อ่ะ แต่ว่าข้อดีของหมอเอกชนคืออะไรฮะ เขามีเวลา สภาพเนี่ยเขาไม่ได้ถูกบีบมาก เขามีเวลาที่จะคุยกับเรานะฮะ มีเวลาที่จะช่วยเคลียร์ความคิดความเข้าใจผิดเรา หรือตอกย้ำความเข้าใจที่ถูกของเรา ดังนั้นอ่ะมันเป็นโจทย์ที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยเข้าถึงซึ่งกันและกันมากนะฮะ สุดท้ายแล้วคนไข้ก็จะแฮปปี้กับการที่ หมอมีเวลาให้กับคนไข้ ซึ่งผมว่านี่เป็นเรื่องปกติเลยจริงไหม เราป่วยเราก็อยากให้คนมีเวลาให้เราฟังเราคุยกับเรานะฮะ บางทีเนี่ยคนไข้มาด้วยเรื่องปอดเนี่ย แต่บางทีอาจจะมีปัญหาท้องผูกผื่นออกคันปวดหัวเครียดจากลูกเครียดจากอะไร จริงๆคนที่ป่วยเนี่ยไม่ได้มาแค่เรื่องโรคของเขาหรอกฮะ มันมีปัญหาสารพัดจุกจิกอะนะ ซึ่งบางทีคนไข้ก็อยากให้หมอรับฟังแล้วก็ช่วยนะ เพราะบางทีเขาไม่รู้จะคุยกับใคร นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยที่เอกชนก็จะได้ประโยชน์นะ อ่ะกลับมาอ่ะอ่ะหัวข้อต่อไปคือยาหมอคะแล้วยาที่รัฐบาลเขาให้มันดีจริงเหรอมันเป็นยาถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันได้มาตรฐานจริงหรือเปล่า ก็ขอตอบอย่างนี้นะครับผมจะพยายามตอบเป็นกลางโดยอิงหลักวิชาการก่อนนะครับ ยาเนี่ย ตัวยาตัวหนึ่งเนี่ยมีผู้ผลิต มากกว่าหนึ่งรายนะครับยกตัวอย่างเช่นพาราเห็นไหมครับ พาราก็คือชื่อยาจริงๆคืออะซิตามิโนเฟนจริงไหมแต่ว่า บริษัทที่ผลิตอ่ะหรือยี่ห้อมีตั้งหลายยี่ห้อซาร่านะฮะไทลีนอนบากามอนพาราเซตโอ้มีอีกเยอะเลยนะครับมีเป็นสิบสิบเลยจริงไหมครับแต่ ตัวเคมีหรือตัวยามันเหมือนกันหมด คำถามอยู่ที่ว่าอ้าวเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าบริษัทไหนดีแต่ละบริษัท สามารถผลิตยาได้แต่ยานั้นต้องมีหลักฐานว่า ไม่ด้อยนะฮะไปกว่ายามาตรฐานดังนั้นจะต่อให้คุณเป็นบริษัทกบริษัทขบริษัทค ตราบใดที่คุณมีหลักฐานว่ายาของคุณได้มาตรฐานจะเกินมาตรฐานก็ได้นะแต่ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐาน คุณเข้ามาใช้ได้หมดครับ สุดท้ายก็ไปดูว่าแต่ละบริษัทราคาอันไหนคุ้มมากกว่านะถ้าเป็นรัฐเนี่ยเขาก็จะดูความคุ้มทุนเรียก Health Economic ก็จะเป็นหน่วยงานที่เขาประเมินหมดเลยนะครับว่า เอ่อยาแต่ละบริษัทที่ส่งมาเนี่ยแต่ละบริษัทราคาเท่าไหร่รัฐก็จะเขานั่งคำนวณว่าความคุ้มทุนจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะอย่าลืมรัฐก็ต้องดูแลทั้งประเทศนะครับงั้นเขาก็ต้องดูตามความเหมาะสมว่า ยา ตอบโจทย์ผู้ป่วยโดยที่รัฐไม่ลำบาก รัฐจะได้ดูแลระยะยาวดูแลไปได้เรื่อยๆนะครับ ในทางตรงข้ามยาเอกชนก็อาจจะเป็นยาบริษัทอาจจะเป็นของเมืองนอกหรือยาบริษัทพรีเมียมมีแพ็กเกจที่สวยคุณภาพของยาพวกนี้ยังไงเกินมาตรฐานอยู่แล้วจริงไหมครับอาจจะเหนือมาตรฐานขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ดังนั้น ผมว่าเรื่องยาเอาจริงๆส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไม่ต่างกันนะครับดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ถ้ารับยาจากโรงพยาบาลรัฐบาลอยู่ แล้วคุมได้ดีเช่นยาโรคเกาต์ความดันเบาหวานอย่างเงี้ย ก็กินยารัฐบาลอยู่ก็คุมได้ ก็ไม่เห็นต้องไปต้องเสียเงินที่จะไปซื้อยาแพงๆเลยจริงไหมครับ ยกเว้นว่ารักษาแล้วคุมไม่ได้ก็ปรึกษาหมอท่านว่าจะต้องปรับยาไหมหรือจะต้องซื้อยาที่มันแพงกว่านะฮะซึ่งหมอหน้างานก็จะอธิบายเราเอง อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นยาแก้ไอยาวัณโรคอะไรผมก็ใช้เหมือนกันครับทั้งรัฐบาลกับที่เอกชนเราก็ใช้ยากลุ่มเดียวกันนะดังนั้น ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับ แล้วแต่กรณีก็แล้วกันดังนั้น สรุปแค่นี้ว่า ตราบใดที่ยาผ่านมาตรฐานใช้ได้หมดจะต่อให้เป็นบริษัทอะไรก็ตามสำหรับรัฐดูราคาเป็นหลักนะฮะสำหรับเอกชนมีหลายปัจจัยนะฮะแพคเกจจิ้งอะไรบ้างผมขอไม่ลงลึกสำหรับเราที่เราต้องรู้คือยามันดีจริงหรือเปล่าผมตอบแค่ว่ามันผ่านมาตรฐานจริงมันรักษาได้จริง ชอบไม่ชอบมันอยู่ที่ความคิดคุณละตอนนี้นะครับหัวข้อที่สามแล้วเครื่องมือล่ะหมอ เครื่องมือโอ้มีคนถามผมนะฮะว่าโอ้ยห้องผ่าตัดจะสะอาดไหมเครื่องมือจะดีไหม ตอบเลยนะครับสะอาดมากนะครับ ยังไงอุปกรณ์พวกนี้เครื่องมือโดยเฉพาะเครื่องมือผ่าตัดต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ นะแต่ละโรงพยาบาลจะมีหน่วยงานที่ควบคุมการติดเชื้ออยู่แล้วซึ่งเขาจะเคร่งมาก แล้วก็มันจริงๆมันเกี่ยวกับ จรรยาบรรณของแพทย์เราเองด้วยซึ่งไม่มีหมอท่านไหนหรอกครับจะเอาสิ่งที่ไม่สะอาดหรือ แล้วปนเปื้อนนะมาทำให้เรา ที่ผ่านมาอาจจะมีกรณีซึ่งอันนั้นผมเชื่อว่าพอเรา ไปคุยดูเนี่ย มันมักจะเกิดจากเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับแต่โดยรวมเนี่ยไม่มีครับนั้นอุปกรณ์ที่พวกคุณได้รับเนี่ยส่วนใหญ่ ปราศจากเชื้อได้รับมาตรฐานหมดนะครับ เครื่องมือทันสมัยไหมเครื่องเอ็กซเรย์เครื่อง ซี ที เหมือนกันเลยครับเหมือนกับโรงพยาบาลเอกชนเลยนะฮะแต่เอกชนนี้เขาจะดีตรงที่ว่าเขามีงบเยอะเขาสามารถอัปเดตหรืออัปเกรดเครื่องมือได้นะฮะได้เร็วรัฐบาลเนี่ยกว่าจะขอซื้อเครื่องหนึ่งเนี่ยก็ต้องผ่านคณะอนุกรรมการขึ้นเป็นกรรมการส่งขึ้นไปข้างบนรออนุมัติเงินกลับมาโอ้มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างนั้นความคล่องมันจะไม่เหมือนเอกชน แต่ว่า รัฐบาลเวลาขอซื้อเครื่องก็ซื้อเครื่องแบบเอกชนเลยนะครับนะฮะเพราะเครื่องมือแพทย์เวลาเขาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆ ซื้อทีก็เครื่องหนึ่งครั้งหนึ่งก็ซื้ออยู่ได้ ห้าหก ปีสิบปีแล้วแต่นะว่าใช้มากใช้น้อย อย่างสมัยผมอยู่ราชวิถีนี่ฮะ เครื่องมือที่ซื้อแต่ละแต่ละยี่ห้อนี้ก็ไม่ถูกๆเลยนะครับก็แพงนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่ผมใช้อยู่ที่เอกชนปัจจุบัน ยี่ห้อเดียวกันนะบริษัทเดียวกันหมดนะฮะงั้นเครื่องมือก็ไม่ต่างกันครับผมว่า อันนี้ก็ขอจะย้ำว่าแล้วแต่โรงพยาบาลก็แล้วกันถ้าโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะไม่มีเครื่องมือใหม่มากหรือทันสมัยมาก แต่คำถามอยู่ที่ว่าโรคของเราต้องการเครื่องมือทันสมัยขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะ งั้นบางทีคนไข้อยากได้เครื่องมือที่ทันสมัยแต่ก็ต้องกลับไปถามว่าแล้วโรคคุณมันจำเป็นด้วยเหรอจริงไหมงั้นก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับโรงพยาบาลรัฐบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยเขาต้องดูประชากรเยอะมากนะฮะอย่างสมัยผมอยู่ท่าศาลาอย่างเงี้ย โอ้ดูแลคนไข้เยอะมากเลยนะครับซึ่งถามว่าจะต้องมีเครื่องมือทันสมัยทุกเรื่องไหมไม่ใช่ครับผอ.เขาก็ต้องบริหารงบให้ถูกเพราะเขาต้องดูแลคนไข้เยอะ เขาประเมินแล้วว่าเครื่องมือไหน ไม่จำเป็นส่งฮะส่งเข้านครอย่างเดียวนะครับไม่ต้องซื้อครับส่งเข้านครมันประหยัดกว่ามันคุ้มทุนมากกว่านะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นหัวข้อในแง่เรื่องเครื่องมือนะกลับมานะฮะผมว่าหมอยาเครื่องมือผ่าน อ่ะสุดท้ายคือระบบการบริการ แน่นอนครับผมว่าอันนี้เอกชนนำร่องเลยนำนำแน่ๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทางเข้าตึกความสะอาดความแออัดที่นั่งแอร์ความเย็นอาหารการกิน ผมว่าก็ตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าบริบทมันไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้แหละตรงนี้แหละที่คนไข้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพอใจนะฮะ ว่าเอ้ยโรงพยาบาลรัฐบาลแออัดคนไข้เยอะระบบการบริการก็ไม่ดีพยาบาลบางท่านก็หงุดหงิดนะฮะเดี๋ยวก็ส่งไปตึกนู้นส่งมาตึกนี้ ทำไงได้ครับคนไข้มันเยอะมาก ผู้ให้รับผู้ให้บริการก็น้อยพยาบาลก็เหนื่อยนะ เอาอย่างนี้ผมก็จะ ขอฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันว่าแยกให้ออกระหว่าง แพทย์ ยา เครื่องมือกับระบบ ยอมรับนะครับว่าของรัฐบาลอาจจะสู้เอกชนไม่ได้เพราะบรรทัดฐานเนี่ยเอกชนมาสูงมาก แต่ผมก็เห็นนะฮะโรงพยาบาลรัฐบาลต่างจังหวัดเนี่ยที่มาแรงมาก นะครับที่แบบผอ.มีวิสัยทัศน์นะฮะมีมุมมองที่แบบเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนการให้บริการอย่างผมอยู่เห็นสมุทรสาครเนี่ยเป็น เป็นโรงพยาบาลที่ผมชอบมากนะ มีมุมกาแฟมี พยาบาลที่เกษียณแล้วมา เล่นขิมเล่นอะไรให้ผู้ป่วยฟังเล่นเปียโนให้ฟังแจกผ้าเย็นแจกน้ำโอ้โหผมว่า ดีมากเลยนะครับงั้นโรงพยาบาลรัฐบาลหลายๆที่ก็พยายาม พัฒนาระบบการบริการอยู่นะฮะ ซึ่งผมว่าเราก็ควรจะให้กำลังใจเขาด้วยนะครับก็เข้าใจว่าไปแต่เช้าไปตีสี่ตีห้าไปรอกว่าจะได้คิว สี่ โมงบ้างบ่ายโมงบ้างอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับยังไงแต่ก็อยากให้เรารู้ว่าเราประหยัดไปเยอะเลยนะครับ ประหยัดไปเยอะมาก เพราะว่า ถ้าเราจะต้องไปแลกกับเอาทรัพย์สินเราไปขายเนี่ย ผมว่า ยอมเสียเวลาดีกว่านะครับ เพราะทรัพย์สินขายไปแล้วหลุดจากมือไปแล้วเอากลับมาไม่ได้แล้วนะครับ สู้ยอมเสียหนึ่งวันคิดเลยครับถ้าจะไปรัฐบาลวันนั้นเสียไปเลยดีกว่าใช่ไหมครับ แต่แน่นอนครับสำหรับคนที่มีฐานะไม่ร้อนเงินไม่ลำบากนั่นแหละครับ คุณซื้อบริการได้มาที่เอกชนหาหมอพบหมอมีเวลาไม่เป็นไรครับเพราะถือว่าเรามีเงินจริงไหมครับคุณอาจจะออมหรือทำงานมาพอสมควรมีเงินเหลือซึ่งแน่นอนครับทุกคนมีเงินก็อยากจะลงทุนกับร่างกายใช่ไหมครับแต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ ที่ไม่ได้มีฐานะการเงินที่ดีมากหรือไม่ติดลบ อย่าเพิ่งไปตกหลุมเชื่อนะครับว่า จะต้องขายบ้าน ขายทอง ขายที่ดิน ขายทรัพย์สิน เพื่อจะมารักษาเอกชน ส่วนตัวผมคิดว่าไม่นะครับ ไม่เอานะครับ ถ้าโรคของเราหมอที่รัฐบาลบอกรักษาได้ หรือเขาส่งต่อได้ ใจเย็นๆครับ แยกให้ออกระหว่างความรู้สึกเบื่อกับระบบ กับแพทย์ ยา และเครื่องมือ ถ้าแยกตรงนี้ก็จะใจก็จะโล่งหน่อยว่าเอานะหมอดี ยาดี เครื่องมือดี ยอมไป ระบบมันหนาแน่น มันแออัดก็ไม่เป็นไรนะ อดทนไปหน่อย ดีกว่าเราต้องมาขายบ้านขายทอง ใช่ไหมครับ ผมรู้มาว่าคนไข้ผมคนหนึ่งเนี่ย เอ่อ เป็นมะเร็งปอดนะฮะ ตอนที่ผมวินิจฉัยเขาเสร็จอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาไปรักษารัฐบาลแล้วรู้สึกต้องรอนานไม่ได้คิว ผมขอไม่ลงลึกแต่เหมือนกับไม่พอใจ ลูกสาวนี่ค่อนข้างจะแบบ ใจร้อนนะฮะ ก็เข้าใจนะฮะว่าพ่อป่วยเนี่ย แต่ว่าเอ้ยทำไมคิวนานจังกว่าจะได้คิวกว่าจะได้ยา ไม่พอใจเลยแบบตัดสินใจขายที่ดินขายนู่นขายนี่มารักษาเอกชน แต่พอไปถึงจุดหนึ่งเงินหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ พอผมมาดูก็ไม่น่าเลยนะ จริงๆมาเอกชนเนี่ยยาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากรัฐบาลเลยนะครับ พอไปดูรายละเอียดลึกซึ้งเนี่ยจริงๆเนี่ยที่รัฐบาลเขาก็ไม่ได้รอคิวอะไรมากหรอก เขาก็รันตามระบบเขาเนี่ยแหละ แต่คนไข้อาจจะใจร้อนนิดนึงนะครับ ซึ่งเขาก็หมดไปหลายล้านนะครับ นะฮะ ซึ่งสุดท้ายตอนนี้ก็มารู้มาว่าเขาก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ขายไปหมดแล้วที่ดิน ก็เอานะ ผมก็เชื่อว่าเขาคงทำเพื่อพ่อแหละ แต่ถ้าย้อนเวลาได้ผม ถ้าผมรู้ผมก็คงจะบอกเขาว่าอยู่ใจเย็นๆนิดนึง มันไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรมากนะ การที่อยู่เร่งรีบเนี่ย แค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย มันไม่ได้จะต่างอะไรมากกันเลยนะฮะ ความต่างแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยทำให้อยู่ต้องเสียทรัพย์สินเยอะขนาดนี้ มันอาจจะไม่คุ้ม งั้นถามหมอตัวเองดีกว่านะครับ ว่าหมอคะรอได้ไหมนะฮะ ถ้ารอไม่ได้ทำยังไงนะ ดีกว่าเราไปตัดสินเองคิดเองแล้วก็ใช้อารมณ์เองนะครับ ก็เข้าใจนะครับว่าพ่อป่วยนะฮะ แต่ว่าบางทีเราอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดมากขึ้น แล้วบวกกับเราวัยรุ่นอยู่เรามีอารมณ์อะนะ เอานะ ไม่เป็นไรครับ ก็ฟังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์นะครับ ไงก็อย่างย้ำอีกทีนะครับ หลายคนอาจจะเห็นด้วย ก็อาจจะมีอีกหลายท่านอาจจะไม่เห็นด้วย อันนี้เป็นมุมมองของผม เป็นประสบการณ์ของผม ผมเองมีความเชื่ออย่างนี้เสมอนะครับ อ้าว ยังไงขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ